นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เปิดเผยว่าไทยพบโควิดสายพันธุ์ HK.3 ในผู้ป่วย 2 คนแรก และรักษาหายเป็นปกติแล้ว ขณะที่ทั่วโลกพบ HK.3 ใน 12 ประเทศที่รายงานเข้าระบบ GISAID จำนวน 127 คน โดยมีการสันนิษฐานว่าการกลายพันธุ์ที่โปรตีนหนามของ HK.3 จะทำให้มีการระบาดเร็ว และหลบภูมิคุ้มกันได้ดี แต่ล่าสุดยังไม่มีข้อมูลระบุได้ชัดเจน ต้องติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดหลังจากนี้ จนกว่าจะมีความสามารถในการแพร่แซงโควิดสายพันธุ์อื่นได้ แต่ล่าสุดยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน แม้สถานการณ์ไม่รุนแรง แต่เตือนคนไทยอย่าประมาท
ดรเจสซี่บลูมจากศูนย์มะเร็งเฟรดฮัชชินสันในซีแอตเทิลที่ศึกษาวิวัฒนาการของไวรัส ระบุว่า BA.2.86 มีการเปลี่ยนแปลงที่กรดอะมิโนมากกว่า 30 ตำแหน่ง เมื่อเทียบกับสายพันธุ์รุ่นพี่ที่ใกล้เคียงที่สุดอย่างสายพันธุ์ย่อยโอมิครอน BA.2 แต่การพบแค่เฉพาะใน 4 ประเทศ ไม่ได้หมายความว่ามีแค่ประเทศเหล่านี้นะคะ ที่พบการระบาด หรือว่าหนึ่งในนั้นเป็นต้นกำเนิดของไวรัส แต่ว่าเป็นเพราะว่าทั้ง 4 ประเทศนี้ยังคงมีการนำไวรัสไปวิเคราะห์ลำดับพันธุกรรม เพื่อติดตามความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ในทางกลับกันอาจจะยิ่งน่ากังวลนะคะ เพราะว่าหลายประเทศลดหรือว่าเลิกการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างเชื้อไปค่อนข้างมากกันแล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีสายพันธุ์ไหนเลยนะคะ ถูกจัดเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวล ส่วนสายพันธุ์ที่น่าสนใจตอนนี้มีประกอบไปด้วย XBB.1.5 XBB.1.16 แล้วก็ EG.5 ซึ่งสายพันธุ์ย่อยโอมิครอน EG.5 หรือว่าชื่อว่า Eris เนี่ยเป็นเชื้ออีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่ได้รับความสนใจหลังแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง อย่างในจีนเนี่ยประกาศว่าสัดส่วนของผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ย่อยตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 0.6 เมื่อเดือนเมษายน เป็นร้อยละ 71.6 ในเดือนนี้นะคะ หลังจากพบครั้งแรกที่อินโดนีเซีย ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะที่ปัจจุบันพบได้ในไม่ต่ำกว่า 52 ประเทศและดินแดนแล้วค่ะ